เคยมีปัญหาไหมคุณผู้ชมเวลาจะใส่บาตรรอใส่บาตรอยู่หน้าบ้าน
ค่ะ
แหมตื่นสายนิดเดียวนะแปดโมงครึ่งไปหมดแล้วพระท่านกลับวัดหมดแล้วแต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพระรูปนี้สิบโมงกว่ายังรอรับใส่บาตรอยู่เลยแต่พวกภัตตาหารไม่เอานะเอาปัจจัยอย่างเดียวเลย
อืม พระไปแล้ว ค่ะ อ้าว
ที่นี่เขาไม่มีเวลาใส่ข้าวเข้าใจไหมเขาจะใส่แต่ปัจจัยห้าบาทสิบบาทหรือบางทีก็ยี่สิบแค่นั้นละโยมจ้า
ใช่เพราะหนูก็บอกว่าหนูหนูไม่เคยเห็นพระที่ไหนอาเที่ยงแล้วเขายังบิณฑบาตหรือว่าสิบโมงสิบเอ็ดโมงถูกไหมใช่อันนี้
ถูกต้อง ไม่ใช่เที่ยง <laughs> บอกว่าสิบโมงกว่า
ไม่คือหนูอยากรู้เพราะหนูเอาหนูศาสนาพุทธหนูคนไทยเหมือนกันเนาะเออ
อ่าใช่เข้าใจอยู่
เพราะหนูจะเห็นตลอดหนูมาอยู่หนูอยู่ที่นี่สามสี่ปีหนูก็เห็นตลอดไงแต่หนูก็
อืม ใช่
เห็นแค่เฮ้ยแปลกนะทำไมที่นี่เขายังเดินอย่างนี้
เนี่ยอาจารย์อาจารย์ถึงต้องห้อยห้อยเพราะอะไรหรือเปล่าที่ห้อยเพราะว่าอะไรป่ะเพราะว่ากันกันคอรหาแล้วกันญาติโยมถามเรื่องเรื่อง
แล้วอาจารย์
นี่ห้อยโชว์เลยคุณผู้ชมฮะ
เออ
นี่
เนี่ย
แต่ถึงห้อยแบบนี้ชาวบ้านก็สงสัยว่าหลวงพี่
อืม
นิกายไหน
เออ
นี่นิกายไหนเพราะปกติจะเห็นว่าพระเนี่ยนะพอสักแปดโมงเช้าต้องกลับวัดแล้วเตรียมฉันเช้าแล้วฉันภัตตาหารเช้าที่รับใส่บาตรมา
ค่ะ เออ นี่ สิบ โมงกว่า
สิบโมงกว่า
ยังอยู่เลย
ตอนแรกเถียงด้วยนะเถียงคฤหัสถ์ด้วยบอกไม่ใช่เที่ยงสิบโมงกว่าเอง
เออ เออ
อืม
เพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้ Return Part ห้าจุดสอง เอาคลิปนี้มาโพสต์กับข้อความว่าใส่สบงแล้วทรงรับแต่ปัจจัย
ที่นี่เขาไม่มีเวลาใส่ข้าวเข้าใจไหมเขาจะใส่แต่ปัจจัยห้าบาทสิบบาทหรือบางทีก็ยี่สิบแค่นั้นละโยม
บินก็ไกลไปไหนมีรถรับส่ง แล้วก็เขียนไว้ว่าโลกะวัชชะ ความสง่างามสำรวมแต่เพจไม่ได้บอกนะครับคุณผู้ชมฮะว่าพระรูปนี้มาจากวัดไหนแต่ชาวเน็ตเขาตั้งข้อสังเกตว่า
เขาไม่มีเวลาใส่ข้าวเข้าใจไหมเขาจะใส่แต่ปัจจัยห้าบาทสิบบาทหรือบางทีก็ยี่สิบแค่นั้นละโยม
น่าจะเป็นวัดแห่งหนึ่งในตำบลคลองน้ำใสอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วครับ
เพราะหนูก็บอกว่าหนูหนูไม่
ถูกต้อง
อย่างไรก็ตามเนี่ยเดี๋ยวต้องให้เป็นหน้าที่ของพระวิญญาธิการหรือพระสังฆาธิการนะครับที่เป็นผู้ปกครองคณะสงฆ์ในพื้นที่
หนูอยากรู้เพราะหนู
ช่วยดำเนินการตามพระธรรมวินัยครับเพื่อไม่ให้ไปกระทบถึงภาพรวมของ
เพราะหนูจะเห็นตลอด
พุทธศาสนานะครับ
หนูก็เห็นตลอด
อืม